อร่อยถึงถิ่นวันนี้พามาที่ตลาดลานโพธิ์พัทยานะคะ นาเกลือพัทยานะคะ วันนี้วันที่ 8วันที่ 9 ค่ะ 9 พฤษภาคม 2563 นะคะ ของทะเล ราคาถูกมากค่ะ นะคะ เป็นช่วงที่โควิดที่เพิ่งจะเริ่มที่จะ ลดน้อยลง แต่ว่าก็ยังมีมาตรการเข้มอยู่ ลดระดับลงมาแค่ระดับเดียวนะคะ เราพาไปดูนะคะ ปลาหมึกค่ะ โอ้ ตัวละ500กุ้งลายเสือก็มี นี่เป็นๆนะคะ ตัวละ600 2ตัว1,100
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
เป็นๆเลยค่ะ มาดูกุ้งบ้างนะคะ250โทษค่ะ ตรงนี้นะคะ250ไซส์นี้ปกติไม่น่าจะได้นะคะ ในราคา250ใช่ ถูกค่ะ ไซส์นี้น่าจะ280 300อย่างที่แม่ค้าว่าเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ไซส์นี้นะคะ
150ใช่ไหม
โอเคปลาหมึกทุกอย่างค่อนข้างถูกนะคะ คนเริ่มมาแล้วแต่ว่าไม่แน่นเหมือนกับปกตินะคะ ปกติจะคนแน่นกว่านี้นะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ โอเค หมึกไข่280ปูไข่ นะคะ ก็ตลาดลานโพ นาเกลือพัทยาวันที่ 9 พฤษภาคม 2563 ช่วงที่ โควิด -19 เริ่มเจือจางนะคะ ค่ะ พามาเที่ยวค่ะ